แกงหอยนาใส่ข้าวคั่วก็ง่ายนะครับเนี่ยง่ายเอง โอ้เหลือไปกินนะทุกคน นี่นะครับเมนูวันนี้นะทุกคน แกงหอยนาใส่ข้าวคั่วนะครับอร่อยมากๆ ทำง่ายๆนะทุกคน เอ้า ตอนนี้ก็เราจะตัดก้นหอยไว้ก่อนนะทุกคน ตัดก้นหอยก่อนนะ อันนี้ตัดก้นแล้วนะทุกคนตัดก้นแล้วนะคะเหลือเอาไปล้างนะก่อนนะ ล้างแล้วก็ไปต้มนะครับ ใส่ใบมะกรูดนะทุกคน ตะไคร้นะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่หอยนะทุกคน ใส่คนอใส่คนอสองก้อนนะ นี่ ปลาร้าปลาร้านะทุกคน ผมปรุงรสแล้วแต่ชอบนะ ใส่พริกป่นนะทุกคน สองกระบวยนะ ข้าวคั่วสองช้อนนะ ว้าว อร่อยที่ปลายเลย อร่อยมากเลยทุกคน โอ้รสชาติพอดีเลย เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ต้นหอมนะทุกคนรอให้มันสุกก่อนแป๊บนึงนะ ได้ที่เราใส่ต้นหอมนะทุกคน วันนี้ก็ เป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคน แกงหอยนาใส่ข้าวคั่วก็ง่ายนะครับเนี่ยง่ายเอง โอ้เหลือไปกินนะทุกคน นี่นะครับเมนูวันนี้นะทุกคน แกงหอยนาใส่ข้าวคั่วนะครับอร่อยมากๆ ทำง่ายๆนะทุกคน ลองเอาไปทำดูนะ เอ้ทุกคน นี่ แกงหอยนาใส่ข้าวคั่วนะง่ายๆนะทุกคน โอ้ มันน่ากินมากๆลองเอาไปทำดูนะทำง่ายๆนะทุกคนเนี่ยไม่ไม่ยุ่งยากเลยนะ กลิ่นหอมข้าวคั่ว หิวข้าวแล้วสิ กินข้าวกัน ไปกินข้าวกันก่อนนะครับบ๊ายบาย